มาเมื่อใดก็มาเปียเอาเนี่ย มาเมื่อใดก็มาเปียเอาเนี่ย แล้วเฮาจะใจ๊บ่มีละ แล้วจะลงซื้อครัวใด ปกตกไฟเดียวละไว้นี่ อย่ารถก็ตวยก้นมาอีกกะ บ่ได้ซื้อละครัว ก้าย ก้ายแต๊หนา ฟั่งบ่เป๋นฟั่ง หีบบ่เป๋นหีบ เข้าก็ยาก ว่าจะแวะซื้อครัวสปะ อาหารหมาวะ แฟบวะ น้ำยาปรับผ้านุ่มวะ ไปได้ซื้อ ถ้าบ่ปิดผ้าปิดจมูก บ่ปิดแมส ใผจะมาหื้อลงซื้อครัวนี่นี่ เอาไปไว้ตังใดเนี่ย บอกจะไปย้าย จะไปย้าย จะไปย้าย จะย้ายย้ายหยังอะ บ่เข้าใจ๋อะ แต่กะ บอกว่าละขึ้นรถ แต่มันเป๋นของใจ๊ส่วนตั๋ว มันใจ๊ร่วมกั๋นบ่ได้เหรอ ใผว่าสักเตื้อ ผ้าปิดจมูก ผ้าปิดปาก แมสเบิด แต่เปิ้นบ่ใจ๊ตวยกั๋นสักเตื้อ แล้วจะเอาของเฮาลงรถไปหยัง มันซ้ำมีอันเดียวเหีย ถ้าบ่ปิดแมส บ่ปิดผ้าจมูก บ่ปิดปาก ลงซื้อครัว เปิ้นบ่ใจ้หื้อซื้อแล้วเนี่ย นี่ไหนนี่ บ่ได้ซื้อละครัว ดมยาก็เยอะ รถตั๋วก็มีจัดนัก ปี้สาวสองพันน่ะ ขึ้นรถเฮามาเปียเอาเฮาไปอยู่ บอกว่าห้อยหน้านี่มันมีอันนึ่ง แมสอะ แล้วบ่ปิดแมสน่ะ ใผจะมาซื้อ ซื้อครัว จะแวะซื้อกับข้าว จะแวะซื้ออาหารหมา จะแวะซื้อแฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม จะแวะซื้อครัว ซื้อหยังบ่ได้ซื้อ ได้อะ บ่ไปอะ บ่เข้าบ้านบ่ บ่เข้าใจ๋นะ เขาจะจกของเฮาออกได้หยังเนี่ย นี่จักเกะได้ก็มีเนี่ย เอ้ย วันหลังต้องเอาป้ายมาติดหน้ารถนี่ละ แมสผ้าปิดจมูกของโอเด็ตอยู่หน้ารถนี้ ห้ามเปียออกไป ห้ามหยิบ ห้ามหยุบออกไป เพราะว่าเจ้าของรถจะใช้หาไม่เจอ เพราะเวลาเราจะลงซื้อครัวซื้อของ เขาไม่อนุญาตให้เข้าร้าน เพราะไม่มีผ้าปิดจมูก ไม่มีแมส แล้วก็ฉันก็หาไม่เจอ หาบ่เจอ แล้วเอาเฮาลงรถไปเหียอะ ไปเซาะตี้ไหนนี่ แวะซื้อใหม่อีก เนี่ยมาก้ายตั้งแต่แต๊ๆ น่ะเนี่ย ฟั่งบ่เป๋นฟั่ง หีบบ่เป๋นหีบ จะไปธุระปะปังตี้ไหนบ่ได้ไปละ แล้วกุญแจบ้าน กุญแจรถนี่ไหน ต้องติดป้ายไว้หน้ารถเนี่ยกำนี้ ห้ามหยิบของภายในรถเอาลงรถไปอะ เนี่ย รุ่นนี้บ่ได้เนี่ยนะ บ่ได้ซื้ออะ เอิ้นไปบีขายหื้อก่อนเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้ไปไหนก็ต้องปิดจมูกปิดแมส เออ เออ หาบ่เจอแต๊ๆ น่ะเนี่ย แล้วจะเอาของเฮาลงรถได้หยังอะ ก้ายขนาดเลย ถ้าบ่มีเปิ้นก็จะหื้อซื้อครัวซื้อของบ่ เปิ้นถามว่า โอ้ น้องบ่ฮู้กาอะ ไปอยู่ตี้ไหนมาอะ เปิ้นจะว่าเฮาบ่มีมารยาทละ ไหนๆ หลายๆ คนก็ตึงว่าโอเดตอู้บ่ฮู้เรื่องบ่ แล้วเปิ้นก็จะว่าเฮาอะ หยังมาบ่ฮู้ บ้านเมืองเปิ้นไปเถิงไหนเถิงเบาแล้ว เปิ้นป้องกั๋นก๋านแพร่กระจายเชื้อโรค แล้วเฮาก็บ่ แมสก็บ่มีอะ เปิ้นจะหื้อเข้าร้านบ่ บ่ได้ซื้อละ ยังเหีย ยังเต๊อะ บ่ได้ไปปิ๊กบ้านอีก ต้องซื้อละครัว แต่มันน่ามาเปียเอาของเฮาไปสักหน่อยแหละ น่าโมโหแต๊ๆ น่ะ เรื่องอื่นตึงบ่ว่าได้น่ะ บอกแล้ว บอกแล้ว ไปไหนไปไหนอะ หื้อแต่งตั๋วหื้อเรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์หื้อเรียบร้อย แมสเมิดตี้ปิดปากปิดหูดังหื้อเรียบร้อย อันนี้มาเปียของเฮาไปเหียอะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ข้าเจ้าไปวางไว้ไหนเนี่ย โอเดตก็วางไว้ไหนบ่ฮู้เนี่ย บ่มีเปิ้นก็จะหื้อเข้าร้านเนี่ย ก้ายขนาดเลย ก้าย ก้ายตี้สุด บ่ซื้อละ เมือบ้านอีก คาดเข็มขัด ต้องกิ๋น บ่ต้องหูดเน่า บ่ต้องฮากเลือด ต้องกิ๋นอย่างสักอย่างอะ แล้วก็มีฮะ ต้องปิ๊กไปเอาแมสบ้านเหมือนเดิมอะ แต่น่ะมาเปียเอาไปเพื่อ ก้ายขนาดจะเปียของเฮาไปเนี่ยหยังเนี่ย บ่เข้าใจ๋เหตุผล เหตุผลคืออะไร มาเปียของฉันไปทำไม